สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องของ แม่ไก่นะครับชอบกินไข่นะครับนี่ก็เป็นต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่ที่แก้ไม่ตกนะครับส่วนมากเราเราจะไม่รู้สาเหตุจริงๆเรามารู้กันอีกทีแล้วเนี่ยก็จะเป็นวิธีการป้องกันไม่ให้แม่ไก่ กินไข่ก็เป็นเป็นปลายเหตุละนะครับวันนี้คลิปนี้นะครับเราก็จะมาคุยถึง สาเหตุนะครับสาเหตุหลักๆเลยนะครับที่แม่ไก่เนี่ยชอบกินไข่นะครับก็มีอยู่สองสาเหตุ นะครับสาเหตุแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของแม่ไก่เนี่ยเราปล่อยตามฝูงปล่อยตามธรรมชาตินะครับสาเหตุเนี่ยก็เริ่มจากไข่แตกก่อนไข่แตกมันก็เริ่มจากจิกกินไข่กินทั้งเปลือกนะครับกินทั้งเนื้อมัน นะครับแล้วก็สาเหตุอะไรที่ทำให้ไข่ให้ไข่ไก่เนี่ยมันแตกได้ นะครับก็คือหนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของรังไม่พอ นะครับสอง การสร้างรังไม่เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ สามนะครับก็คือชอบแย่งแย่งรังไข่กันนะครับถ้าเกิดมันแย่งกันในในการไข่เนี่ย ไข่แตกปุ๊บนะครับบางทีไก่เนี่ยมันบินขึ้นไปไปแย่งกันไข่ นะครับเหยียบเหยียบไข่ไข่มันแตกแตกปุ๊บมันก็จิกกินคราวนี้จิกกินทั้งเนื้อจิกกินทั้งเปลือกนะครับพอดีเนี่ย กินแล้วเนี่ย เศษไข่เนี่ย หรือว่าเนื้อเนื้อไข่แดงเนี่ยไปตกอีกใบหนึ่ง นะครับคราวนี้มันก็กินเลยมันก็กินอีกนะครับกินกันจนหมดเลยจนทำให้ไก่มันเป็นนิสัย นะครับอันนี้คือคือสาเหตุหลักๆเลยนะครับที่เราเจอกันบ่อยๆถ้าแม่ไก่กินไข่แล้วเนี่ยปัญหาตามมามันเยอะมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นของการเสียเวลานะครับถ้าเรายืมพ่อพันธุ์เข้ามาเนี่ยมันจะลำบากยืมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามาเนี่ยเราก็จะต้องรีบไปคืนเขานะครับการผสมพันธุ์ก็ก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่เราต้องการ นะครับ มันมีอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ แม่ไก่เนี่ยชอบกินไข่คือในเรื่องของการการผสมแบบขังรวมนะครับเช่นกรงเล็กๆนะครับเราเอาแม่ไก่ไปไว้หลายๆตัว นะครับหนึ่งการทำแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ไก่มันเครียดมันเครียดปุ๊บมันก็จะจิกกิน นะครับ จิกกินขนบ้างนะครับจิกทั้งส่วนต่างๆของไก่นะครับทำให้ไก่มันเสียไปนะครับเวลาเราขังไก่ รวมกันนะครับพื้นที่แคบๆหลายๆตัวแล้วเนี่ย บางตัวเนี่ยเราสมมุติว่าเราโยนอาหารไปให้ไก่เช่นเราเอาผักนะครับผักกาดนะครับเอาข้าวนะครับเอาเศษข้าวเศษอะไรให้ไก่กินเข้าไปเนี่ยมันก็จะแย่งกันกินคราวนี้เนี่ยในขณะที่มันกินอีกตัวเนี่ยมันกำลังไข่ กำลังไข่ปุ๊บเนี่ยไข่ตกมาปุ๊บมันนึกว่าเป็นอาหารมันก็จะแย่งกันไปจิกกินไข่ตรงนั้น นะครับไข่ก็แตกนะครับจิกกินไข่แตกแตกแล้วมันก็ไปกินไข่ นะครับบางตัวเนี่ยไข่ยังไม่สุก ไม่สุกปุ๊บมดลูกมันออกมายังไม่กลับเข้าไปในที่เดิมนะครับมันก็ไปจิกกินมดลูกมันอีกนะครับทำให้ มดทำให้ไก่ตรงนั้นอ่ะมันเสียไปเลยนะครับไม่ไม่สามารถไข่ได้อีกในอนาคตก็คือมดลูกมันเสียอันนี้คือสาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้ แม่ไก่ นะครับมันชอบไปกิน มันชอบไปกินไข่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากอยากฝากมือใหม่ทุกท่านนะครับว่าไม่ว่าเราจะเลี้ยงแบบปล่อยตามฝูงธรรมชาติ หรือว่าการการเลี้ยงแบบขังรวม นะครับเราควรจะที่จะนะครับหนึ่งก็คือจะต้องสร้าง รังนะครับให้เพียงพอ นะครับสองก็คือร่างสร้างรังนะครับให้เป็นไปตามมาตรฐานก็คือ สร้างให้แข็งแรง นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วก็เวลามันไข่เนี่ยเราควรจะเก็บไข่ไว้นะครับเก็บไข่เก็บไข่ไว้นะครับก็คือเพื่อเพื่อไม่ให้มันจิกกินไข่นะครับ แล้วก็อีกอีก อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาในเรื่องของการขังรวมนะครับวิธีการคลายเครียดของของของไก่เนี่ยหญ้าขนเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะครับก็หญ้าขนเนี่ยจะจะ ให้เขาเยอะๆนะครับเขาจะได้จิกกินให้มันอิ่มนะครับก็จะเป็นคลายเครียดไปในตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สาเหตุหลักๆแล้วนะครับในสำหรับแม่ไก่ชอบกินไข่แล้วเนี่ยจนติดเป็นนิสัยเนี่ยเราก็จะมี วิธีการแก้ไขนะครับวิธีการแก้ไขของเขาเนี่ยก็คือ การใช้ไข่ปลอมนะครับเป็นไข่ปูนพลาสเตอร์นะเอาไว้ให้เขาหลายๆลูก นะครับเอาเขาเวลาเขาไข่ปุ๊บนะเราก็เก็บไข่ออกนะครับแล้วก็ให้เขาจิกจิกไข่ปูนพลาสเตอร์ไว้นะครับคราวนี้ไข่ไม่แตกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นนิสัย ก็คือเลิกกินไข่ไปในอนาคตนะครับสำหรับทุกครั้งนะครับที่กำลังเพาะผสมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า แม่ไก่เนี่ยมันชอบจิกกินไข่เพราะฉะนั้นเวลาการแก้ไขปัญหาของเราเนี่ยเราจะไม่รู้สาเหตุหลักๆเลยเราก็จะไปหาซื้อที่สวมปากนะครับป้องกัน ไก่นะครับจิกไข่บางตัวก็แก้ไขไม่ได้เลย นะครับก็ยังจิกกินอยู่นะครับอันนี้ก็เป็น วิธีนะครับสำหรับการป้องกันนะครับไม่ให้แม่ไก่กินไข่ นะครับนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ